สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ผู้ใหญ่บ้านก็บ่มีหยังหลายครับ มาชมบรรยากาศยามมื้อแลงค่ำๆ เบิ่งดอกไม้สวยๆ งามๆ นี่ครับ เห็นบ่ เขาเอิ้นดอกหยังบ่ครับเนี่ย บรรยากาศต้นซอกต้นสนครับ อ้าว นกกามาใส่ครับพี่น้อง อักอักอักกันเทิงครับ เอ๊ะ บรรยากาศครับ อากอากอาก ฮ้องหยังฮะ ฮะ ฮ้องหยัง นี่ครับ เบิ่งนกกา ชมดอกไม้ พู้นครับ บรรยากาศหัวดอกไม้กำลังบาน เดี๋ยวพาไปชมดอกซากุระครับ เห็นไหมครับพี่น้อง ซากุระเริ่มบานแล้วอยู่โรงงาน อันนี้ก็กุหลาบ กุหลาบพันปี ยังไม่ทันตาย เดี๋ยวก็ออกดอกครับ กำลังปลงยอด นี่ครับ ต้นซากุระอยู่ข้างโรงงาน กำลังบานแล้ว นี่ครับ ดอกไม้กำลังบานครับ ถึงฤดูดอกไม้บานแล้วครับ ช่วงนี้นะครับ ดอกไม้บาน นี่ครับ ดอกเนี่ยก็เหลืองงามครับ ดอกนี้เหลืองงามบ่พี่น้อง เป็นบ้านเฮาเหลืองๆ ให้กับดอกหยังก็ทองอุไร แต่นี่บ่แม่นครับ พู้นครับ เทิงเขาพุ้นกะดอกไม้สีชมพู สีเหลืองเริ่มแล้วครับ นี่ครับ เบิ่งซากุระ ซากุระเริ่มบานเต็มต้นแล้วครับ ไอ้ต้นหยังบุเนี่ย บรรยากาศยามมื้อแลง อุ้ย เหลือง สีชมพูงามครับ อันนี้ตัดกับดอกสีขาว กลางเต็นท์ ครับ มาใกล้ๆ นี่ครับ ซากุระ ซากุระเริ่มบานแล้ว เกาหลี ช่วงนี้ก็ดี แต่เสียดายที่มันบ่ให้คนเข้ามาเที่ยวครับ เกาหลี หน้าดอกไม้บานแล้ว เบิ่งไกลๆ ครับ ไกลๆ อย่างที่งามครับ เบิ่งเต็มต้น ท่ามกลางตึกก็มีซากุระ พี่น้องเอ้ย สวยงามเลยครับ ครับ ให้เขาเบิ่งใกล้ๆ ต้นนั้น ครับ เริ่มบานแล้วนะครับ แม่พี่ เลี้ยงมาถ่ายกัน เกาหลีด้วยครับ เกาหลีก็มาถ่ายกันครับ บานงามใส บานแบบใสๆ มันงามครับ เบิ่งดอกมัน มันใสงาม นี่ครับ พอกับดอกนี่ครับเนี่ย มันเป็นดอกอิหยังครับ มันแบบ ขาวกับขาว แบบใสบานใหญ่ๆ บ้านเฮาเอิ้นดอกอิหยัง บ่ฮู้คือกัน บ้านเฮาบ่มีครับพี่น้อง บวกกับซากุระ เบิ่งแล้วก็สวยงามเลยครับ เป็นดอกอิหยังวะ สวยงามบ่พี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่ง ลอดมาอีกทางหนึ่งครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นอีกดอกหนึ่งครับ เขาเอิ้นคล้ายๆ ลูกท้อครับ ลูกบ๊วย ลูกหยัง มากิน ดอกมันจะออกสิแล้วครับเนี่ย แล้วอันนี้ก็ออกหมาก หมากมันสิส้มๆ ครับ ถ้าสุกก็หวานครับ เหลืองๆ สุกก็หวาน นะครับ ฝั่งนั้นก็มีคือกันครับ ต้นหนึ่ง ต้นดอก มีต้นสนอยู่ครับ นี่ครับ สีก็คล้ายๆ เบิ่งดอกก็คล้ายๆ ซากุระ แต่บ่แม่นครับ แต่ซากุระสิเป็นต้นนี้ครับ ถ้าเป็นซากุระ นี่ครับ นี่คือซากุระ ซากุระบานแล้วที่เกาหลีครับ ซากุระบานแล้วที่เกาหลี ครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้กันนะครับ ให้เบิ่งดอกไม้สวยๆ งามครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยครับเด้อ ช่องผู้ใหญ่บ้านเกาหลีครับ ว่าสิมีคลิปหยังมาให้เบิ่งอีกครับ ในเกาหลีครับ มื้อวานก็เบิ่งคลิปทีมฟุตบอลครับ มื้อนี้ให้เบิ่งดอกไม้สวยๆ งามๆ ครับ อันนี้แค่อยู่ในโรงงานครับ เดี๋ยววันหยุดสิพาไปเบิ่งข้างนอกครับ ว่ามันสวยงามส่ำใดครับ ถ้ามันหลายๆ ครับ สวัสดีครับพี่น้อง